สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับRiLyn เซิร์ฟเวอร์ 586 ก็วันนี้จะมีการ นัดรวมตีบอสโบลอสนะของกิลผม ตอนนี้บอสโบลอสของกิลผมก็น่าจะตีแตกนะ วันนี้เหลือเลือด 44% เดี๋ยวยังมีหลายคนที่ยังไม่ตีนะ ที่เป็น คนที่เติมระดับหนึ่ง เนี่ยยังที่2ที่3ที่4ยังไม่ตีกันเนี่ยมีที่4ตีมาแล้วคนหนึ่งนิวเคเคที่1กับที่2 3ยังไม่ตีนะ แล้วก็เหลือผมอีกคนหนึ่ง แล้วก็ยังในกิลยังตีกันไม่เยอะเนี่ย ตีกัน20คนเอง แล้วก็คิดว่าไม่น่าได้กดรอบนะ คิดว่าน่าจะตายพอดี เท่าที่ดูนะ น่าจะตายได้ เพราะว่าเดี๋ยวผม อันดับ1 2 3ใช่ไหม ตีคนละ 3,000 ล้านก็น่าจะได้ละ แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนในกิลมาช่วย เราถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆค่อยกดรอบนะ คนละรอบพอ เปลืองเพชร อ่ะ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวมาดูของอะตอมของผมก่อนว่าตอนนี้ของอะตอมของผมถึงไหนละ ตอนนี้ตัวที่พลังมีพลังเยอะสุดก็น่าจะเป็นคิงนะ คิงพลัง 2,500,000 อะตอมพลังของผม 2,500,000 นะ จริงๆน่าจะพลังเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดปรับตัว แผ่นตรงนี้ก็ 2,600,000 แต่ไม่เป็นไร เอาให้ก่อน อะตอมของผม ตอนแรกถึงแค่หน้านี้ แต่ว่าตอนนี้โผล่มาอีกหน้าแล้ว แล้วก็เต็มไปแล้ว เดี๋ยวอัพเพิ่มอีกนิดนึง อัพไปหมดละ เหลือนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวต้องเปิดหน้านี้นะ ยังไม่มีการอัพดาว การ์ดดาวเกลี้ยง ใช้ไปเยอะมาก เพราะว่า ใช้กับตัว อัพพิเศษตรงนี้นะ แบบต้องไปอัพตัวนู้นตัวนี้อะไรเงี้ย แบบแกปเกลวิน อัพบอลทองอะไรเงี้ย แล้วก็หน้านี้ผมมาถึงหน้าที่2แล้ว ของตอนนี้อะตอมผมก็ยังไม่มีอาวุธ3ดาวนะ เราคิดว่าน่าจะไม่เอาด้วย คิดว่า แล้วก็ แผ่นทักษะของผมมีอยู่2อันที่เพิ่มมาก็คือแผ่นคมดาบเวล5กับไล่โจมตีเวล5นะ ก็น่าจะประมาณนี้นะของอะตอม อ่ะ ไปลองตีกันดูว่าอะตอมเราจะตีเท่าไหร่ กด ที่บอสโบลอนนะ แล้วก็ อ่ะ ลองดู ทีมของผมน่าจะเป็นประมาณนี้นะ เป็น โซนิก จีนัส เกลวิน จีนัสเอามาเพิ่ม damage ให้ ทั้งทีมนะ หลังจากคิงฮิล เพราะว่าเป็น passive ของจีนัสเพิ่มโจมตีทั้งทีมนะ แล้วก็เกลวินเอามาไล่โจมตีเฉยๆ จริงๆยุงก็ดีนะ ยุงก็ดีแต่ผมขาดสายหมัดไง เลยเป็นเกลวินดีกว่า ตอนแรกใส่เป็นโกเคสไปก็ ทีมเรายืนไหวอยู่แล้ว มา ลองลุยกันดีกว่า โบลอสมันจะตีแถวกลางไง ไป ลองลุยกัน เดี๋ยวเราปิด ulti ไปที่จีนัสตัวเดียวนะ เอาตอมระปาดไปก่อนปึ๊บปับปึ๊บปับปับ8.5 ล้าน โซนิกเราไล่ ulti ไปให้โซนิกเรา ulti ไป ตอมระปาดทีนึงซึบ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 19 ล้านนะ คิง ulti มา แล้วก็เดี๋ยว สักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวผม skip นะเพราะว่ามันน่าจะมี loop เดิมๆแหละเดี๋ยวผ่านไปสักสอง turn ก่อน เคียววิแลนติไปแล้วก็ตอมไปที่หนึ่ง2.9 ล้านนะ คิง ulti มา เมื่อกี้เป็น ไล่โจมตีจากกลยุทธ์นะ แล้วก็กิวเวนเตะมา10 ล้าน เตะเข้าไปอีก5 ล้าน อะตอมไปหนึ่งที15 ล้าน บอลลอสยิงเท่าไหร่10 กว่าล้านไหม14 ล้านนะ แล้วก็จบด้วยที่ คิง ulti อ่ะบอลลอสเตะมาปึ๊บเท่าไหร่800,000 <laughs> เตะไม่เข้าหรอกวันเนี้ย อะตอมปาดไปโซนิกปาดเข้าไป15 ล้าน อ่ะต่อไปไปทีนึงอึบปึ๊บปับปั๊บ11 ล้าน คิงแลนตีมา บอลยิงไปเท่าไหร่11 ล้าน เตะไป5 ล้านอะตอมปัดไปซึบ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 5.4 ล้าน มา ทีนัดยิงซึบซึบ9 ล้านเตะไปอีก5.4 ล้าน เตะไปอีก10 ล้าน damage แบบลืมๆนะ เดี๋ยวลืมล้ำลืมล้ำเลย บอลลอตไม่มีลูกไฟนะ นะรอบนี้ฟันอีกที่อะไร9 ล้านเบาเบาเบาลงแต่ไม่เป็นไรตัวอีกระปาดไป16 ล้านไง อย่างแรงโซนิกนี่แรงมากนะ อยากได้วุฒิ3 ดาวเลย แรงมาก บทขยี้กันรัวๆบทขยี้กันรัวๆดูสิ มา เดี๋ยวมา skip กันดีกว่า ปรับเท่าไหร่ damage เฮ้ย เท่าไหร่เนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10 ล้านร้อยล้านพันล้าน1,000 ล้านเลยเหรอ อุ้ย เยอะอยู่นะ1,000 ล้านที่เท่าไหร่เนี่ย เราขึ้นมาที่10เลยนะ เราตีเป็นหนึ่งรอบ อ่ะลองตีรอบหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยว skip ไปนะรอบนี้ โอเคเท่าไหร่1,000 ล้านไหม1,015 ล้าน นะแล้วก็อีกรอบหนึ่งน่าจะเป็นที่หนึ่งพอดีนะ มาเดี๋ยวรอบนี้ดูสักรอบหนึ่งแล้วค่อย skip นะ แต่มันก็จะ loop เดิมแหละก็คืออะตอมเปิดก่อนโซนิกเปิดตามเงี้ย อะตอมปาดไปซึบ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 20 ล้าน คิงแลนตีมา หัวเราะยิงต่อหายหมด19 ล้านกวินไลติอะตอมไล่ปาด2 ล้าน 9ต่อไปจีน่ายิง9 ล้าน 5เกวินไลติ5 ล้าน อันตี11 ล้าน ไลติ5 ล้าน อะตอมไล่ไป14 ล้าน บอลแลนติเอ้ยบอลอันติ18 ล้านโอ้โห มาเราให้คิงเขาเตะเอ้ย บอลเขาเตะอีกรอบหนึ่งเท่าไหร่800,000 900,000ไหม800,000เบามาก อ่ะไป skip เลย เท่าไหร่ ปับ แรงโพด โอ้3,490 ล้านนะ บอสเหลือ 36% แล้ว ไม่รู้ว่าคนอื่นได้ตีเพิ่มไหมหรือเปล่านะไม่ได้ตีมีผมตีเพิ่มอยู่คนเดียวเมื่อกี้ตีไป หลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะ แล้วเดี๋ยวมีที่2มาตีที่3มาตีโอ้สบาย2คนนั้นเขามีที่3มั้งที่มีทะเลด้วยอยู่ที่2นี่แหละมีทะเลด้วยก็เลยแบบคิดว่าน่าจะแรงมากเพราะว่าถ้าเกิดคนที่มีทะเล SSR บวกเนี่ย ก็ damage จะพุ่งไปกว่าคนอื่นเยอะเลยนะ ตัวมันไล่ ulti แล้วก็ ulti แรงมากมีกัดก่อนอีก ก็ น่าจะประมาณนี้นะแล้วก็ รับของรางวัลก่อน นี่ของรางวัลจากบ่อน้ำพุร้อนนะได้เป็น150เพชรแล้วก็หีบสากล UR แล้วก็เศษอะตอมเนี่ย สีม่วงกดไปซึบ หีบสากล UR แล้วก็ตอนนี้ตั๋วอาวุธผมมีอยู่ที่ เท่าไหร่เนี่ย60ใบไม่พอมันต้องใช้70ใบก็น่าจะข้ามนะ แล้วก็มันจะมีกิจกรรมใหม่มาวันนี้ก็คือเอ้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วเป็นกิจกรรม เรียกว่าอะไรนะจั่วการ์ดโชคอันนี้ผมก็เหมาไปแล้วรอบหนึ่งไม่การันตีนะเกือบการันตีอยู่เหลือไอ้กล่องนี้กล่องหนึ่ง ก็กิจกรรมนี้ถ้าเกิดคนที่มีเพชรนะผมว่าเป็นกิจกรรมที่คุ้มมาก เพราะว่าจะได้แผ่น หีบเลือกแผ่นระดับ5นะ โหแบบสุดๆเลยโคตรดีแล้วก็จะมีตัวอาวุธแล้วก็มีกุญแจเนี่ยกุญแจนี่ก็ดีเอาไว้ reset หาตัว orb speed หรือว่า orb โจมตีหรือว่า orb ที่เราต้องการได้ ก็ถ้าเกิดใครมีเพชรเหลือนะผมแนะนำให้จัดได้อ่ะแล้วก็ของดีอย่างนึงก็คือ หีบ rune ม่วงนะ อันนี้คือมีทุก rune เลย ฝั่งถ้าเกิดใครขาดฝั่งฮีโร่หรือปีศาจก็สามารถเลือกได้เพื่อเอาไปปลดล็อก คือถ้าเกิดสีทองอะไรเงี้ยมันมี rate up อะไรเงี้ย ก็จัดการได้นะ มีการอัพดาวอีก3อัน โอ้โห ใครมีนี่คุ้มๆเลยจริงๆผมว่าไอแผ่นนี่ก็คุ้มมากๆแล้วนะ ในราคา ประมาณ 8,000 เพชร ตู้เนี้ยประมาณเหมาหมดเนี่ยประมาณ 8,000 เพชร ไม่รวมทำกิจกรรมตรงนี้นะ ที่มันจะแจก เอ๊ะ ที่มันจะแจกเหรียญ แจกอะไรล่ะ แจกเหรียญอีก อะไรเงี้ย มันใช้ทั้งหมดอ่ะ 830 เหรียญ 1 เหรียญเท่ากับ10 เพชร ก็ลองคูณกันดู แล้วก็ลองบวกลบกันดูว่าตรงเนี้ยมันขาดเท่าไหร่ หรือว่าเราขาดเท่าไหร่ในการการันตี ผมก็เหมาไปแล้วรอบนึง ได้มาแล้ว นี่เดี๋ยวให้ดู ได้มาแล้ว หีบเลือกระดับ5 2 อันนะ ก็ ตอนแรกอยากได้อีกรอบนึง แต่ว่าเพชรไม่เหลือแล้ว ไม่รู้จะหาเพชรจากไหนละ หมดเกลี้ยงเลย เมื่อวาน เพิ่งอะไรนะ เมื่อวานซืนเพิ่งมี ตัว ไอ้นี่ไป เรียกว่าอะไรนะ โดโจเขาเรียกว่าอะไรนะ โดนสุดยอด โอ้โห หมดไป 2,000 กว่าเพชร โอเคครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะ ในการตีบอสโบลอสก็ คิดว่าน่าจะ ตายใน วันนี้แหละ ก็วันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ